ตื่นตื่นตื่นขึ้นมาก็ มันต้องทำ กะรายวันกำลังรื้อที่นอนกำลังซักผ้านะคะ จะซักผ้า อันนี้ขนาดเจ็ดโมงกว่าก็หนาวหนาวมันหนาว กำลังรื้อผ้าปูที่นอนออก รื้อผ้าปูที่นอนจะไปซักแล้วค่ะ วันนี้ Vivi ต้องซักผ้าต้องเปลี่ยนที่นอน ข้าสันเพิ่นสิดาคุณฝาชีเป็นว่าเล่นแต่อัน ต้องรีดเสื้อผ้าให้แกแกว่าอันนี้ตู้อันนี้ แม่ศรีเรือน อันสิบ่จ่ายเงินเดือนเด้ยายอันเจ้าบ่รีดผ้าให้ข้อยเจ้าเบิ่งแต่ YouTube พะนะ เจ้าสั่งแต่โทรศัพท์พะนะ คือว่าจังซั้นอันนี้เตียงนอนอันนี้ซื้อมาใหม่เสียดายเนาะ อยากเอา ถ้าเดือนสองเดือนอยากกลับอันนี้ของ ยี่ห้ออะไรที่ดังๆอ่ะ เป็นหลายแสน มันเป็นเตียง นอนยี่ห้ออะไร นะคะ โอ้นี่ หน้าหน้านี้นี่ใบไม้มันจะร่วงเป็นสีนี้ค่ะ กำลังลือลือผ้าปูที่นอนมาเด้อมาเด้อไปซักผ้าซอยแน่น้องมี พี่ก็อบเหมือนกันค่ะพี่ก็อบ อันนี้ตู้ จัดระเบียบตู้ก่อนเพิ่นว่าบ่รีดผ้าให้เพิ่นเพิ่นสิบ่จ่ายเพิ่น <laughs> เพิ่นสิบ่จ่ายเงินเอื้อยไว้จะไปให้สติกเกอร์ <laughs> ยังงดก่อน เพราะว่าสามีด่าว่าคันบ่งด ส่งไปให้เขาแทนที่เขาสิ เขาก็ขอบคุณอยู่อันนี้ตู้ของด้านนี้วิหาเสื้อกันหนาวก่อน เจ้าก็สิตู้ ตู้เสื้อผ้ามันแออัดยัดเยียดจะเก็บ ก็อันไหนไม่ใส่ก็เดี๋ยว ก็จะเก็บแล้วค่ะอยู่ขอนแก่นก็ไม่มีแต่เสื้อผ้าเนาะมีแต่เสื้อผ้าเงินบ่มี <laughs> เงินมีบ่มีแต่เสื้อผ้า บ้านอยู่ขอนแก่นก็เต็มจนด่าด่าทะเลาะกับลูกเรื่องเสื้อผ้านี่แหละ ป้าป้าป้าว่าสิไปเอาฟังดูเอาภาพไปเข้าเครื่องนี่ไง พี่ก็อบพี่จะอบ เอาภาพไปเอาขึ้นมืดแท้ เดี๋ยวนี่ไงตู้อบพี่ก็ อันนี้ อันนี้ข้างล่างนี่ เอายัดใส่แล้วข้างล่างเนี่ย อันนี้ข้างบนนี้อบค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาอบข้างบนนะคะนี่ ข้างล่างนี่คือซัก ข้างบนอบแล้วก็ปั่นปั่นแห้งเลยแห้งแห้งแห้งปั่น เหมือนกันวันนี้ วันนี้ขอทำหน้าที่เป็นแม่ศรีเรือน ก่อนเด้อเพิ่นสิบ่จ่ายเงินเดือน สี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนแล้วเด้อ ไปปิดไฟก่อน เดี๋ยวไปเอาผ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวซักเดี๋ยวปั่นปั่นไป ไปดื่ม เอาผ้าเข้าเครื่องแล้วก็จะไป ปั่น ชีวิตเป็นแม่ศรีเรือน เพิ่นก็ตีติ่งอยู่เด้เพิ่นว่าเบิ่งที่ YouTube ป้าป้าก็มีแต่แกไม่ค่อยได้ยุ่งกับ Vivi หรอกลูกๆไปซักผ้าช่วยแม่ไปพากันนั่งทำอะไร หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว อันนี้ผู้ใดนี่บอกไปไปมีน้องมีย่า ป้าป้าออกเดี๋ยวไปดื่ม กาแฟก่อนลูกไปซัก ซักผ้าแล้วก็ปั่นเสร็จวันนี้ ช่วงปั่นเสร็จก็จะไป ทำกับข้าวอีกตัวเป็นแก้วหัวเป็นอด พากันนั่งทำอะไรทำไมไม่ไปซักผ้าช่วยแม่ ฮะฮะอีน้องหมีน้องหมาน้องแมวนี่ จะขนทิ้งหมดแล้วนี่ แต่ก็สงสารเขาเนาะเขาอยู่กับ Vivi ยี่สิบกว่าปีดูสิ ยัง <laughs> ดูเท้า อยู่ตั้งแต่สมัยอันนี้เท้าสองพันวิมา ยี่สิบสามมาปีสองพันนี่ไง มาอยู่สวิตปีสองพันพอดี ไปซักผ้าช่วยแม่หน่อยจ้า ลูกจ้า ไอตัวเล็กนี่ก็นั่ง ไอตัวเล็กดูสิไอตัวเล็ก ดูลูก Vivi สมัย สมัย Vivi ป้าป้าป้าไปดื่มกาแฟกันเถอะไปป้าป้าป้าโอเคนะคะ ป้าป้าป้าอันนี้ หิ้งพระ Vivi นอนก่อนนอนก็ต้องกราบพระหิ้งพระ หิ้งพระกราบคุณพ่อคุณแม่กราบ พระก่อนนอนนะคะ ทุกคืนเราต้องกราบพระดูเห็นพระสมเด็จ Vivi ไหม มีแต่พระ กราบคุณพ่อคุณแม่ มามีป้าป้าสมเด็จ พ่อแม่พ่อหลวงแม่หลวง นะคะ